ขนาดคนเล่นยังไม่คิดเลยว่าจะมาจริง ถูก
มึงเบิกรถรอหน้าบ้านก็ได้นะแล้วเซ็ตอยู่ที่บ้านไว้
เออ
โดนจับเยอะโดนจับ
จะได้ไฟใหญ่แล้วเว้ย
โหลตามคนหน่อยตามคนหน่อยธนาคาร
โอ้ไม่ใช่แนวอ่ะไม่ไหววะ เข่งลายพราง
แก๊งเหรอ
มันทิ้งมึงเรา มันทิ้ง มันทิ้งมึงได้ไอ้เห็นชื่อซันเอ๋อนะ
เฮ้ยแปะ
ว่าไงครับ
เห็นชื่อซันเอ๋อนะ
ใครเนี่ย
เฮ้ยแปะจำเราได้ไหมนี่
นายใครเหรอเราจำไม่ได้เลยอ่ะ
เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆเสือจำเราได้ไหมนี่
ใครเนี่ยนายเป็นใครเหรอ
เออมึงนะ จะดูก่อนดูหน้าแป๊บนึงจะดูหน้า
ใครเอาไอ้นี่ใครเนี่ยไอ้หัวขาวเนี่ย
เออเนี่ยใครเนี่ยแก๊กคนเข้ามาใหม่เหรอ
ไอ้ใครเนี่ยใครเนี่ย
เอาดีๆจำไม่ได้หรอ
คน ไม่คนเข้ามาใหม่เหรอไอ้โฮป
ใครเนี่ย
จำเสียงไม่ได้ด้วยหรอดีๆลืมกันแล้วดิโอ้
เอ้า
เอ้ยใครอ่ะเดี๋ยวนึกแป๊บนึงนะ ขอนึกก่อนคุ้นๆวะ
เออไปฟังกันนึกกันเด้อ
คุ้นๆ
<laughs>
ชัดเลย ไอ
ใคร
เซต
แซด
ใช่ไหม
แซดไกลเฮียแล้วมีสองตัว X กับ S
อ๋อ
S โอ้โห Z what the fuck ใครชื่อ Z วะ
เอ้ยเอ้ามาได้ไงอ่ะ
โอ้เอสไง ว่าแล้วโอ้
ธนาคาร
เออ
คิดถึงน้องคิดถึง
โซธนาคาร
เออดูมาได้ไงเนี่ยใคร
เอ้ยมาเที่ยวเล่นมาเที่ยวเล่นมาเที่ยวเล่นวันที่สามก็
โอ้ยคิดถึงโอ้
มา
กลับแล้วมาเที่ยวเล่นมาเที่ยวเล่น
คิดถึง โอ้เที่ยวเล่นเหรอ
โอ้มันอยู่ตรงนี้แล้วเหรอมาอยู่ประเทศนี้นานเองเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยนะไม่มีใครบอกเลย
โอ้เพิ่งมาน้องพี่เพิ่งมา
เหมือนกัน
เล่งเป็นไงมาไงเนี่ยสบายดีไหมเนี่ยไม่ได้เจอกันตั้ง5 ปี
ไวเอ็กเอ็กมันไปพักไวเอ็กมันบอกว่าวันที่สามมันจะมาเดี๋ยวอันนี้กัน
อ๋อโอ้
ไม่รู้เลยอะว่าอยู่ที่นี่อะถ้ารู้ว่าโทรไปแล้วว่าอยู่เบอร์มันชื่อแปะแปะอะไรอะว่าจะโทรไปอยู่
เออ พี่ก็นึกว่าเองไปซะแล้วน้องยังมีชีวิตอยู่เนาะ
เออนึกว่าแบบไปถาวรอ่ะ
อ๋อแล้วอ๋อ ทำไมใส่สีส้มอะลืมตีนเหรอ
<laughs>
เฮ้ยพวกมึงต้องเวทดิ
ลืมตีนอะไร ลืมตีนอะไร
พวกมึงต้องเวทดิจำได้ตอนเรา
ก็มึงทิ้งแกงก็มึงทิ้งแกง
แต่กูกลั
เออใช่ทิ้งไป5
ก็มึงทิ้งแกง
ปีนะทิ้งไป5-6 ปีนะไม่เห็นเลยนะเออน่ะอ่ะ
เออมึงทิ้งไปตั้งกี่ปี
บมาได้ถ้าพวกมึง
เออน่ะ
มึงหัวแกงมึงทิ้ง
คิดถึงอ่ะ
เออ
แกง
กูกลับมา
ดูดิ
ไอ้นี่
ได้เว้ย
เออด
มึงูอะเดินได้เปล่าเอสมึงเดินได้
ไม่ พวกนาย
เออ
ไหม
ฟัง
ใช่
เราอะกลับมาได้ถ้าพวกนายอยากอยู่กับเราอะพวกนายไม่พูดล่ะ
ทิ้งแกงนะ
พวกนายไม่บอกล่ะเอ้ยคิดถึงเอสเว้ยเอสจะได้มาพวกนายไม่พูดอะพวกนายไปเลยอะลืมตีนไปเลยอะ อันนี้หาช่องแคบมาละกานะหาทะลุช่องนะเอ็ดไม่อยู่ไปเลยอ่ะ แย่ว่ะพวกลืมตีน
เอ้ยอะไร
ว่าละ
เออ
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 ลืมอะไรครับก่อนหน้านี้กูก็ดูกงดูแก๊งครับเออ
ว่าแล้วทำไมจำกันไม่ได้
แต่ดูประจำนะ
เออ
ดูไม่เคยทิ้งนะดูประจำก็คือ
ใช่ไหมแก๊งจะแตกแล้วแตกแหล่
แก๊งแต่ก็คือยื้อมาให้ได้อ่ะยื้อมาแบบยื้อนานสุดเลยนะ
แตกแล้วแตกอีกเออ เออ
เออ แล้วบอสเอสไปไหนล่ะอะ
ไม่เชื่อไปถามไอ้เอ็กดู
บอสเอส บอสเอสบอสเอสก็อยู่ตลอดถ้าคิดถึงก็เรียกแต่ไม่เรียกไงก็ไม่เรียกอะไปกันเลยอย่างนี้เราจะมายังไงอะ
แล้วป้อมอยู่ในจุดตลอด
อยู่ตลอดเว้ยถ้าเรียกอะ
อยู่ไหนอยู่ไหนเองไปอยู่ไหนมา
เดี๋ยวไหน
อยู่ในใจอยู่ทุก
เองไปอยู่ไหน
ไม่จะเรียกยังไง
ที่
เองไปอยู่ไหนมา
อะจะเรียกยังไงเออจะเรียกยังไง
ไปอยู่ไหนมา
ก็อยู่ทุกที่เลยถ้าคิดถึงก็มาแต่ไม่คิดถึงกันไงไม่เรียกไงไปก่อนอะใครจะมาทันอะ ไม่ให้ซุ้มให้เสียงอะ ว่าอายุทำไมจำกันไม่ได้เรียกกันไอ้แซดก็คือใส่สีส้ม
มากี่วันนี่มากี่วันมากี่วัน
กลับวันที่ 30
เอ็ดมากี่วัน
วันที่
วัน
ก็วันที่ 30 วัน
3
เมื่อวานมาแต่ไม่เจอ
โอ้ เอ้ยอย่างนี้เวทก็รันนะดิ
รันอยู่แล้ว
รันร้อยละ
ใช่รันร้อย
เออ
โอ้อย่างนี้
ละร้อยนะอย่างงี้บอสเอสกลับมาบอสเอส
มากนะพี่
ไม่มีพักนะ
บอสเอสร้อยศพชื่อนี้ในตำนาน
ไม่มีพักนะใช่ครับถูกพูดไป
วันเอ็ดไลฟ์สด
บอสเอสร้อยศพนะในตำนานูนะ
ถ ก
ลืมตีน
ไปแล้วไหนหมานอยู่ไหมหมานอยู่ไหมบอสเอสหมานเห็นหมานยัง
หมานไม่อยู่ครับ
บอสเอสร้อยศพบอสเอสร้อยศพไอ้โฮปมึงรู้จักบอสเอสร้อยศพป่ะน้อง
กลับมากลับมา ผมกลับมาก็ไม่เจอใครแล้วครับ
ร้อยศพนะบอสเอสร้อยศพนะคนเนี้ย
จะเรือ โอ้
ผมกลับมาก็
คนนี้นะ
ไม่มีใครแล้วครับหน้าเก่าๆคือหายหมดแล้วครับ
ที่มงที่มานี่สามกงสามแก๊งเอาไม่ลงนะตบเรียบ เอสเอาหมด
ผมไปดูตัวโหดมาสองตัว
ใคร
ไตระกูลซี่อ่ะตระกูลซี่มันบอกมันจะมาแล้ว
เอสเล่นไอ้นี่บ้า Roblox ปะ
เล่นเล่นเล่น
ใช่เหรอกูว่าเล่นอ่ะเอาเอสเพื่อนมาหน่อยดิ
ใช่ ยังไม่ได้เล่นขนาดนั้นเล่นแบบขำๆเฉยๆไม่ได้เอาเป็นเอาตายยังไม่ได้แบบรู้เรื่องเท่าไหร่ใช่
ใช่เหรอ สนุกอยู่นะ Roblox อ่ะมันขายตัวได้นะถ้าได้ตัวโกงอ่ะ
<laughs> ไอ เออไอโฮปก็เรียกกูอยู่นั่นแหละไอเหี้ยไอปลูกผักอะ
มันขายได้นะ เออจริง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 
ไอเลี้ยงสัตว์อะ